สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง อ้าว อุ๋งอิ๋ง เอ็มไม่ได้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปแล้วครับพี่น้อง เอา อันนี้ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางกลับอีสานกันนะครับ เอา ครับ เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เนี่ย ฮอดก่อนเนี่ย
ฮอดได้
ฮะ เดี๋ยว โอ้ย เสียสบายลำบากเลยไป เออ ไม่คนกันดักอ่ะ
ไป ออกก่อนเนาะ เขารู้จักความดีๆ อ่ะ
โอ้ อ๋อ ผ่านมาไม่ดีกันนี่แล้ว
แต่ยังบอกว่าถือว่าเจ้าเลี้ยวขวาไปเติมบ่อน้ำมันน่ะ
เจ้าออกไปนี่ นี่ เจ้าเลี้ยวออกซ้ายออกไปห้องทางไง กลับยูเทิร์นกลับมาปุ๊บ ยูเทิร์นกลับ ปั๊มอยู่ซ้ายมือน่ะ บักข่อยเติมหันน้ำมันน่ะ 32 บาท 12 ตังค์ เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง รถบัสเรา เก็บของพี่น้อง ไปถ่ายคลิปบ่หาใส่ดอกไปพอข้างแย่งกัน นี่พี่น้อง ข้าวแห้งครับ มื้อนี้ได้ข้าวแห้งไปให้งัวครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย เอา โอ้ โอ้ น้ำท่วม โอ้ ไปรถ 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 น้ำท่วม <laughs> โอ้ เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง เอา เติม แอร์บ่เย็นนี่พี่น้อง เบิดแอร์แดดเลยบ่ เบิดแอร์แดดเลยบ่
นี่ก็บ่พอดอก
ฮะ เนี่ยพ่ออาจารย์นักดนตรี
รุ่นเบิ่งว่าจะฮอดบ้านบ่
แอร์พัง ฮะ แอร์พังนะครับ น่าจะแอร์รั่วครับหาหม่องบ่พอครับหาต้นตอไม่เจอนะครับมันก็จะได้เติมเรื่อยๆอย่างนี้นะครับพี่น้อง สายยานบ่เนี่ย มันยานบ่เนี่ย ถ้ามันยานเนี่ยมันก็ดิ้นหักแท้เห็นนี่ไหม <laughs> ฮะ แม่นวะ เจ้าหา
การอยู่ใต้เวทีต้องหลายละ
เจ้าหาอะไรของดำของมันมีแท้ละ
เจ้ากี่ขั้นค้นหาเอาไปมู่เห็นก็พอละ หาน้ำรถบ้านนะเจ้าบอก
นี่มาบ้านตัวเนี่ย เมื่อคืนคน ล้นสังกะสีไหมเต็มสังกะสีไหม
ไม่เต็มครับผม
เกือบเต็มมะ
ก็เยอะอยู่ครับ
อืม
ไว
ฮะ
ขยะไว
นะครับพี่น้องง่วงงางง่วงงางแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้จับมือชาติเลย จับมือชาติ
ไม่ค่อยได้ใส่ แล้วแต่คุณพ่อกับชาติ
ชาติไปคำนี้เวลาว่างชาติสู้มือคงดี
นี่กำลังขาดแหละมันก็มันติดมันพูดไหม
อืม อืม
มันฟูอยู่แล้วมันเสียใจเลย
อืม
ชาติไปกับประโยชน์ไหม ชาติมันฟูอยู่แล้ว
เอาเลยครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ รถบัสลมเต็มแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วขอให้ทีมงานเดินทางปลอดภัยนะครับ กลับอีสานกันนะครับ480กิโล น่าจะถึงประมาณค่ำๆครับพี่น้อง น่าจะถึงประมาณค่ำนะครับ
ข้ามมีเขาเป็นบอก ข้ามมีเขา
เข้าประมาณบ่าย 3บ่าย 4นะเข้าเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามไปแล้วนะครับไปแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดินทางปลอดภัยจ้า